ในทุกๆวันนะคะเราอาจจะเจอกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เราเกิดความเครียดความกังวลโดยไม่รู้ตัวและมีอีกหลายๆเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า มันช่างหนักหน่วงเหลือเกินอย่างเช่นน้องๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะไปเข้าสอบ entrance หรือว่าน้องๆที่จะต้องไปแข่งขัน กิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออย่างรุ่นพวกเราเองนะคะก็อาจจะต้องไป present งานกับหัวหน้าหรือกับลูกค้าอะไรแบบนั้นหรือจะมีการประชุมต่างๆที่เรารู้สึกว่าเรามีความกังวลเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เล็กน้อยมันทำให้เรากังวลไปหมดแล้วก็รู้สึกว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมนะคะและวันนี้ปอจะมีน้ำมัน blend อีกกลิ่นหนึ่งนะคะที่เป็นตัวช่วยสำหรับเพื่อนๆเลยก็คือกลิ่น อะแดปทีฟ นะคะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ ช่วยปรับนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะก็ น้ำมันกลิ่นนี้นะในประเทศไทยนะคะได้ขึ้นทะเบียนวิธีการใช้เป็นแบบการสูดดมนะคะเพื่อนๆสามารถจะเอาไปหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นได้นะคะและกลิ่นของเขานะปอรู้สึกว่า กลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างหวานเลยทีเดียวนะคะก็จะมีทั้งดอกไม้นะคะแล้วก็มีทั้งสวีทกัมนะคะที่ เป็นกลิ่นที่หวานอยู่เหมือนกันแต่ว่าเวลาที่ได้กลิ่นนี้แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกคลายความกังวลคลายความตึงเครียดอีกทั้งยังเพิ่มสมาธิด้วยนะคะเพราะใน อะแดปทีฟ นะจะมีน้ำมัน blend ทั้งหมด8กลิ่นด้วยกันนะคะกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่น Wild Orange นะคะที่เสริมสร้าง uplifting นะคะช่วยยกระดับทางอารมณ์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะกลิ่นที่2จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะลาเวนเดอร์เพื่อนๆก็รู้จักกันน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะเป็นดอกไม้ที่จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะและยังเพิ่มสมาธิได้ด้วยกลิ่นที่3นะจะเป็นกลิ่นโคไพอิบ้าค่ะกลิ่นโคไพอิบ้าเนี่ยโดยส่วนตัวปอรู้สึกว่า กลิ่นโคไพอิบ้าเป็นกลิ่นที่สร้างความมั่นคงให้กับเรานะแล้วก็โดยลักษณะของกลิ่นแล้วเขาจะเป็นกลิ่นในแบบยางไม้ที่ค่อนข้างลึกหน่อยนะคะแล้วก็ กลิ่นนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นนะคะแล้วก็ผ่อนคลายความตึงเครียดได้นะคะและกลิ่นที่4นะจะเป็นกลิ่น spearmint ค่ะ spearmint เนี่ยจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ที่สร้าง positive thinking นะคะสร้าง ความคิดในเชิงบวกแล้วก็ยังให้อารมณ์แบบสนุกสนานด้วยนะคะกลิ่นที่5นะจะเป็นกลิ่นโรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่เนี่ยจะเป็นในตระกูลของใบนะคะเขาจะไปเสริมสร้างในเรื่องของระบบหายใจ หลายๆครั้งที่เรามีความตึงเครียดเรามีความกังวลต่างๆเราก็มักจะ ถอนหายใจถูกต้องไหม ก็ การที่เราได้รับกลิ่นจากโรสแมรี่อะค่ะ ก็จะเป็นการเสริมทำให้เราได้รับออกซิเจนมากขึ้นนะคะ เสริมเปิดทางเดินหายใจนะคะ เวลาที่เราได้รับออกซิเจนมากขึ้นเนี่ยออกซิเจนก็จะไปช่วยบำรุงนะคะ ส่งผ่านไปยังสมองของเราทำให้เราอะสมองไม่ตื้อทำให้เราอะคิดอะไรออกได้นะคะ แล้วก็โรสแมรี่ยังเสริมสร้างในเรื่องของการโฟกัสแล้วก็สมาธิด้วยนะคะ และมีดอกไม้นะคะอย่างแมกโนเลียนะคะ แล้วก็เนโนลีก็คือดอกส้มนะคะ และ sweet gum ทั้ง 3 กลิ่นนี้นะจะเป็นกลิ่นที่ช่วยทำให้คลายความเครียด คลายความวิตกกังวลต่างๆ วันนี้ปอนก็มีข้อมูลนะที่เขาได้ทำการ test กันนะคะ ก็จะมีกลุ่มของเด็กๆนะที่จะสอบวิชาเลขนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ ใช้น้ำมันหอมระเหย อะแดปทีฟ นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ใช้กลิ่นหลอกนะคะ แล้วก็เด็กทั้ง2กลุ่มนี้ก็จะติดเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะในการวัดผล ผลก็ออกมานะกลุ่มแรกนะคะที่ใช้น้ำมันหอมระเหย อะแดปทีฟ นะคะ ก็จะได้คะแนนที่สูงกว่านะ แล้วก็มีการเต้นของหัวใจที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ ค่อนข้าง stable เลยและนักวิจัยนะคะก็ได้มาดูน้องๆนะคะ ก็ดูว่าโอเค น้องๆในลักษณะภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้มีความประหม่าอะไรเลยนะคะ แต่เรายังไม่พอค่ะ เราจะต้องไปถามน้องๆด้วยว่าน้องๆรู้สึกยังไง น้องๆก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็รู้สึกโอเคในการทำข้อสอบครั้งนี้ แต่ในทางกลับกันนะคะ กลุ่มที่2ที่ใช้กลิ่นหลอกเนี่ยคะแนนได้น้อยกว่า แล้วก็การเต้นของหัวใจเนี่ยรัวๆๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้น แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าน้องๆมีความประหม่าในการทำข้อสอบด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เอามาพิสูจน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วปอก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ลองใช้กลิ่น อะแดปทีฟ ดูนะคะ เวลาที่รู้สึก กังวลต่างๆนะ ก็อาจจะหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นนะคะ หรือจะเอามาสูดดมแบบนี้นะคะสำหรับ Adaptive Touch นะคะ จะเป็นตัวที่เขาเจือจางกับน้ำมันมะพร้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ชื่นชอบกับกลิ่นนะ หรือรู้สึกว่าวันนี้มีความประหม่าความกังวล หรือเพื่อนๆก็อาจจะใช้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แทนน้ำหอมได้เลยนะคะ ก็ทาบริเวณชีพจรต่างๆนะคะ หรืออาจจะเอามานวดนะคะ เพื่อคลายความเครียดคลายการกังวลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆลองปรับประยุกต์ใช้ในสไตล์ของเพื่อนๆดู และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมัน อะแดปทีฟ ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ